กราบเรียนคณะกรรมการพิจารณาเพื่อคัดเลือกรางวัลคุรุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เคารพอย่างสูง ดิฉันชื่ออริสา เป็น เอ ไอ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อนำเสนอ ประวัติและผลงานของนายส
ด้วยกัน โดยสำนักงานตั้งอยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครก็ครอบคลุมเจ็ดอำเภอก็ได้แก่อำเภอสว่างแดนดินอำเภอพังโคนอำเภอพนานิคมอำเภอนิคมนาอุ่มอำเภอวาริชภูมิอำเภอสองดาวและอำเภอเจริญศิลป์ก็มีการบริหารจัดการด้วยศูนย์เครือข่ายแล้วก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด ยี่สิบ ศูนย์เครือข่ายด้วยกันนะมีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบห้า โรงเรียน คุณลักษณะอันสำคัญของผู้เรียน แล้วก็โฟกัสไปที่ความมีวินัย มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีจิตอาสา และสุดท้ายนะครับ โอกาสทางการศึก สิ่งที่ทำมันถูกต้องไหมถูกต้องตามหลักวิชาไหมมันเหมาะสมไหมมันเป็นไปได้ไหมนั่นคือการพัฒนาแล้วนำไปสู่การปฏิบัติและสุดท้ายก็คือของเรื่องการประเมินผลว่าสิ่งที่ทำมันเกิดประโยชน์ต่อภาพรวมของการจัดการศึกษาหรือไม่หลักคิดที่สำคัญนะครับทำอะไรทำคนเดียวยังไงก็ลำบากเป็นไปไม่ได้ต้องอาศัยภาคีเครือข่ายและความร่วมมือซึ่งโชคดีนะครับในยุคสมัยนี้นะครับมันมีภาคีเครือข่าย นะครับมีเครื่องมือมีเทคโนโลยีนะครับที่ส่งผลได้ ในการดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนไฉไลนะครับสิ่งที่ผมนำเรียนมาต้นในกระบวนการพัฒนาโดยใช้กระบวนการวิจัยและพัฒนาเป็นฐานนั้น ทำให้ผมได้พัฒนานวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการ คิดค้น นะครับและก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามนโยบายโรงเรียนไฉไลปลอดภัยมีคุณภาพ ผมใช้รูปแบบที่ชื่อว่าไพรา ไพรานะครับเป็นกระบวนการก็ประกอบไปด้วยตัว P นะครับซึ่งหมายถึงการวางแผน ตัว I นะครับหมายถึงในส่วนของการสร้างการรับรู้ ตัว D หมายถึงการนำไปสู่การปฏิบัติ และตัว R นะครับหมายถึงการรายงานและการสะท้อนผลการนิเทศและสุดท้ายนะครับตัว A ส่วนนี้ต้องรายงานเพื่อนำผลของการไปใช้นะครับก็คือตัว A ผมก็ย่อมาจากคำว่า Apply นะครับนะครับซึ่งตัวรายงานนะครับก็มีการเผยแพร่ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือหน่วยงานอื่นเพื่อนำไปไปปรับใช้ประยุกต์ใช้หรือเป็นแนวทางในการใช้ในการดำเนินการ นิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามนโยบายในส่วนที่เป็น best practice ในของในรูปแบบนี้นะครับในยุคสมัยของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดผมได้พัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการดำเนินการซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากกตบนนะครับ เพื่อลงพื้นที่ครอบคลุมทั้ง สองร้อยห้าสิบห้า โรงเรียน แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมีลักษณะเป็นแอป mobile application ผมตั้งชื่อเขาว่า Super เอส เค ทู ความสามารถของเขานะครับคือสามารถบันทึกผลการนิเทศนะครับและก็สรุปรายงานผลการนิเทศแบบเรียลไทม์นะครับลักษณะเป็น mobile application นะครับก็คือหลักการง่ายๆคือใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาและก็รายงานผลแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งผมได้พัฒนาขึ้นนะครับซึ่งตัว Super เอส เค ทู นี้นะครับก็ได้เผยแพร่ให้กับเขตพื้นที่การศึกษาใกล้เคียงได้นำไปออกแบบประยุกต์ใช้นะครับประยุกต์ใช้ในการนิเทศติดตามและประมวลผลการจัดการศึกษาในส่วนของเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะครับหมายถึงชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับนอกจากจะมีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายจากคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเครือข่ายของคณะกรรมการในรูปแบบอื่นนะครับเช่นคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอนะครับยังมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งซึ่งไม่เป็นทางการนะอีกทีมหนึ่งผมใช้ว่าทีมก็แล้วกันก็คือทีมวิจัยอัตลักษณ์ซึ่งทีมนี้เกิดจากการรวมตัวของผู้บริหารสถานศึกษานะครับจำนวน ยี่สิบ ท่านในสกลนครเขตสองที่มีแนวคิดตรงกันว่าทำยังไงเราจะร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สกลนครเขตสองโดยยึดที่ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับเราก็มีคณะกรรมการในดำเนินการตามนี้เหนือสิ่งอื่นใดนะครับหลังจากที่ดำเนินการอะไรต่างๆในการที่ต้องรายงานนะครับอย่างที่นำเรียนนะครับกตกนเป็นกลไกหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในระบบการศึกษานะครับในระบบการศึกษาโดยเฉพาะระบบการศึกษาในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาผมว่าทุกเขตนะครับอันนี้สำคัญมากต้องมีการรายงานท่านแล้วก็สะท้อนผลนะครับของการนิเทศเป็นประจำทุกปีจากการดำเนินงานที่ที่ผ่านมานะครับก็ส่งผลต่อคุณภาพในหลายๆด้านนะครับในหลายๆด้านนะครับผมก็จะเริ่มไล่เรียงแต่ด้านผู้เรียนนะครับ